ต้นทุเรียนที่เนี่ยสวนแห่งนี้เรามีกี่ร้อยต้นครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้าต้นค่ะ
อายุกี่ปีครับทุเรียนที่นี่
ที่นี่มีห้าปีแล้วก็สลับมีสี่ปีมั่งต้นเล็กต้นใหญ่แต่เราลงสารน่ะ
เรามีความกังวลใจอะไรถึงต้องมาทำสารในฤดูครับ
คือว่าเรากังวลใจหนึ่งว่ามันเป็นเรียนสาวมันจะเสี่ยงในสภาพดินฟ้าอากาศเพราะว่าดินฟ้าอากาศแปรปรวนเรียนสาวมันจะไม่ค่อยติดลูกอากาศมันจะดีช่วงนี้แล้วทำให้ดอกออกง่ายใช้มาตลอดใช้มาแต่น้องต้นเล็กแล้วจนว่าปัจจุบันนี้มาใช้สูตรใหม่ที่ออกมาน่ะทำให้ใบหนาต้นแข็งแรงโรคน้อยออกดอกดีค่ะเหมือนเมื่อก่อนที่เราไม่ได้ใช้สามเกลอเนี่ยนะคะเวลาที่เราทำสารมันจะทำให้ขั้วของดอกทุเรียนอ่ะสั้น
อย่างนี้เราถือว่ามันดกผิดหูผิดตาไหมครับท่านทุเรียนสาวอย่างเงี้ย
ดกดกผิดหูผิดตามากของเราลงสารในจำนวนพื้นที่นี่น่ะร้อยต้นออกทุกต้นต่างแต่ว่าต้นที่ว่ามันเยอะมันแน่นน่ะประมาณเก้าสิบต้นที่ว่าเหลือสิบต้นก็ออกประมาณห้าหกกิ่งพันนั้น
เราคาดว่าร้อยต้นของเราเนี่ยจะออกทั้งหมดสักกี่ตันกันครับ
อย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่าสิบตันค่ะ
โอ้โห
มาใช้กันเถอะค่ะเปิดใจเปิดโอกาสให้เวิร์คเพนเข้าไปดูแลส่วนของพวกท่านทุกๆคนเพราะว่ามันช่วยได้ดีมากทำให้ลูกออกเยอะติดเยอะได้ผลผลิตดีค่ะ